ของฝากจากสูจิบัตรเสียงเขียนโดยศาสนาจารย์สมเกียรติ กิตติพงศ์ ตอนรักของยาโคบและราเชล ปฐมกาลบทที่ 29 ข้อที่ 17 ถึง 20 นางสาวราเชลนั้นรูปร่างสละสลวยและงามน่าดู ยาโคบก็รักใคร่นางสาวราเชล เขาบอกลาบันว่าฉันจะรับใช้การงานให้ท่าน7 ปี เพื่อได้ราเชลลูกสาวของคนเล็กของท่าน ลาบันจึงว่าให้เรายกบุตรีให้เจ้านั้นดีกว่าจะยกให้คนอื่น จงอยู่กับเราเถิด ยาโคบก็รับใช้อยู่7 ปีเพื่อได้นางสาวราเชล เห็นเป็นเหมือนน้อยวัน เพราะเขารักเธอ ในวันแห่งความรัก ผมขอแนะนำความรัก ผมขอแนะนำความรักของหนุ่มสาวคู่หนึ่งจากพระคัมภีร์ คือความรักของยาโคบที่มีต่อราเชล นั้นเป็นความรักแท้ของชายหนุ่มที่รักผู้หญิงสาว ทำให้เราเห็นความธรรมชาติของความรักทั้งระหว่างเรากับพระเยซูคริสต์ ประการที่1รักแรกพบ ดึงดูดจิตใจ ยาโคบพบราเชลครั้งแรก ก็นึกชอบราเชล ลาบันลุงของยาโคบ ขอให้ ยาโคบพักอยู่กับครอบครัวของลุง1 เดือน แล้วเดือนนี้เอง ยาโคบรู้จักราเชลมากขึ้น พระเยซูทรงเสน่ห์ ยิ่งรู้จักเรายิ่งรักพระองค์มากขึ้น มิใช่หรือ ประการที่2รักเต็มใจเสียสละ ลาบันอ่านออกว่ายาโคบรักหลานสาว ในใจอยากให้ยาโคบมาช่วยงานตนอยู่แล้ว ลาบันจึงเสนอค่าจ้างให้แก่ยาโคบ แต่ยาโคบกลับยินดีรับใช้ เพื่อได้เธอเป็นคู่ครองโดยไม่รับค่าจ้างใดๆ แล้วลาบันก็ตกลง นักประพันธ์นิรนามนายหนึ่งกล่าวว่า รักเป็นการรับใช้ที่มีอำนาจไม่อาจสั่ง และเงินไม่อาจซื้อ ประการที่3รักมีความสุขในการรับใช้ ความรักทำให้เราไม่กลัวความยากลำบาก ในงานรับใช้ก็เช่นเดียวกัน เพราะรักยิ่งทำงานสนุก งานหนักกลายเป็นงานเบา งานยากกลายเป็นงานง่าย ทำงานรับใช้สิ่งใดก็มีความสุขใจ อีวาน ฮอปกิน กล่าวว่า ความเชื่อทำให้ทุกสิ่งเป็นไปได้ ความรักทำให้ทุกสิ่งง่ายไปหมด ทุกวันยาโคบออกไปทำงานอย่างมีพลัง พลังแห่งความรักยังไงล่ะ ประการที่4รักให้สิ่งที่ดีที่สุด ประการที่5รักอยู่ในศีลธรรม ความรักไม่ล่วงเกินคู่รัก ความรักแท้ต้องอยู่ในศีลธรรม ไม่ใช่ออกนอกกรอบ สัปดาห์ที่แล้วผมพูดเรื่องอัมโนนข่มขืนทามา และก่อความเสียหายอย่างมาก ถ้ารักจริงต้องยับยั้งตัณหาของตนเอง ประการที่ 6 ความรักชื่นชอบความสัมพันธ์ ยาโคบเป็นแบบที่ดี พระเยซูตรัสว่าถ้าท่านประพฤติตามบัญญัติของเรา ท่านก็ยึดมั่นในความรักของเรา จากพระธรรมยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 10 การสามัคคีธรรมกันต้องอยู่ ในความสว่าง การร่วมกันโกงหรือการกอดคอกันกินเหล้าไม่ได้แสดงว่ารักกันแต่อย่างใด เพราะรักแท้ต้องไม่แพ้ภัยตัวเอง ยาโคบ ยังต้องทำงานให้ครบ 7 ปี เพื่อจะได้นางราเชลเป็นคู่ครอง แต่ 7 ปีสำหรับความรักมันสั้นนิดเดียว คนที่มีความรักอยากอยู่ใกล้กัน เวลาอยู่ใกล้คนที่เรารัก เวลามันติดปีก ผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็ว เราเพลิดเพลินเมื่ออยู่กับพระเยซูไหม เวลาเข้าเฝ้าเรามีความสุขหรือเปล่า ดาวิดเล่าว่า1 วันในบริเวณพระนิเวศของพระองค์ดีกว่าพันวันในที่อื่น จากพระธรรมสดุดีบทที่ 84 ข้อที่ 10 เรามีความสุขเวลาเรามาโบสถ์ไหม หากความรักของเราอยู่ที่พระองค์ เราก็มีความสุขเวลาเราอยู่กับพระองค์ แต่ถ้าใจของเราอยู่ที่อื่น การมาอยู่กับพระองค์ก็เหมือนกับการถูกบีบบังคับให้จำใจอยู่ ท่านจะรู้สึกน่าเบื่อหน่าย พระเยซูไม่เคยบังคับใคร คนที่ติดตามพระองค์ ติดตามด้วยความเต็มใจทั้งสิ้น พระองค์ตรัสว่าผู้ใดใคร่ตามเรามาให้คนนั้นชนะตนเองแบกกางเขนตามเรามา คำว่าใคร่แปลว่าอยาก สมัครใจ แปลว่าไม่มีการบังคับใดๆ นี่คือการติดตามพระเยซู หลังจากนี้จะมีคลิปนะครับ ขอพี่น้องเชิญชมได้เลย ขอพระเจ้าทรงอวยพร สวัสดีครับ
โฉมเอยงามอร่ามแท้แลตะลึง ความรักปักติดตรึงจิตข้า พระเจ้าพามาจึงพบรัก สวยไปแต้มแจ่มจ้าดอกฟ้าราเชน
หน้าแดงบ่เสกแสร้งขวยเขิน พ่อจอมขวัญสรรเสริญซึ่งหน้า เนียมหนุ่มหล่อยอเยินตาตื่น เอ่ยเอ้อเอ้ออ้าอ้า ชื่นยิ้มพริ้มพราย
ลุงสังเกตว่าเจ้าขยันดี มิควรทำงานฟรีค่ำเช้า ใช่คนไกลใยมีเป็นญาติ ค่าจ้างเท่าไหร่อ้าวบอกข้ามาเถิน ยาโคบกลิ่มยิ้มกล่าวความใน รักราเชนนวลใยนุชน้อง ขอรับใช้ลุงไปครบ7 ปีแห่ เพื่อได้เธอร่วมห้องโปรดได้ใคร่ครวญ ลาบันคณิตคิดคล้อยเข้าท่า ยกราเชนน้องนางลูกข้า ให้แก่เจ้าข้าวางผิดกว่าใครในมาเถิดลุงเปิดอ้ารับข้อเสนอ
ต้อนแกะสู่ท้องทุ่งแต่ละวัน ก่อนทาสาลาบันทุกครั้ง ยาโคบแกร่งแข็งขยันงานสนุก เพราะรักงานหนักทั้งหมดนี้ที่ปะติ๋ว ทำเพลงเพลงเป่งร้องระเริงใจ เคาะกับขยับสลับไปกระทบเท้า เสียงแกะแบะแบะไพเราะเพราะยิ่งเอ่ย ลักปลุกสุขสนุกเร้าขับร้องคะนองใจ งานเจนจบครบถ้วนล้วนดี กิจวัตรสารพัดมีเรียบร้อย ผ่อนพอขอไปทีเยี่ยงทาส รักเธอสุดนึกน้อย จิตตั้งระวังธรรม
รักกันฉันนกน้อยเหาะเหิน รักขยันบอกหยอกเอินพรอดพร้อง รักหวงมิล่วงเกินจริงสุข รักพร้อมรอหอห้องผ่านมั่นวันวิวาห์
ยาโคบเป็นแบบให้หนุ่มสาว รักรอคะนึงถึงคราวพรักพร้อม รักอดรนทนหนาวไปก่อน อยู่ในกรอบรอบล้อมติดรั้วตัวเผลอ
7 ปีมีรักแท้เร็วพลัน ราวกับแค่7 วันผ่านพ้น ยาโคบหาลาบันทวงสิทธิ์ ด้วยยินดีปรี่ล้นท่วมท้นวิญญาณ